อันนี้เรียกว่าภาพประวัติศาสตร์นะคะ วงการสงฆ์วงการเงินวงการธุรกิจนะคะ บิ๊กใหญ่ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหนคะ
วันนี้เรามาออฟฟิศพี่แตนค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงเวลาผ่านไปเร็วมาก นี่บ่าย 2จริง ๆ ด้วย นี่คือเร็วกว่าเวลานะคะทุกคน นี่มาถึงแล้ว วันนี้คุณหนูนะคะ ลูกคุณหนู ลูกคุณหนูนะคะ ให้พระครูเจิมจะได้บูชาต่อนะคะ
รับอะไร ไปญี่ปุ่นนะผมต้องตาม3-6 เดือน ให้เข้ากรรมฐาน สว่างมาสว่างไปก็สว่าง ถ้าหน้าผมพักตามกับโลกมันก็ที่เผาแน่
ก็เรื่องพระโพธิสัตว์ที่เป็นปลาเตรียมโดนฆ่าที่หน้าเขียง ใช่ไหมครับแล้วก็มีคนไปปล่อยเขาพอปล่อยเขาเสร็จ เขาก็ขอบคุณคนที่ปล่อยก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่ได้ไปพระโพธิสัตว์หนึ่งในชาติที่เขาต้องเกิดอะไรเงี้ยครับ นั่นคือแบบมีทุกๆเหตุการณ์เนี่ย เราอยากได้อะไรอ่ะมันก็อยู่ในพระไตรปิฎกทั้งนั้นผมทำตามส่วนใหญ่พระไตรปิฎกอ่ะ ชอบอ่านชอบศึกษา
ขอมอบพระชัยชนะ ซึ่งเป็นพระสมัยกรุงศรีอยุธยา ให้เราได้ ทำในสิ่งที่เราคิด คิดในสิ่งที่เราทำให้สำเร็จ อย่าได้มี คำว่าขัดข้องพ่ายแพ้ ให้พลังแห่งพุทธะ ให้พลังแห่งธรรมะ ให้พลังแห่งสังฆะ ให้พลังจิตทุกคนทุกดวง ที่ได้มาประสิทธิ ที่นี่ อยู่ที่ประสิทธิ์ก็ดีพระอาจารย์ก็ดี ตลอดถึงเราท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมสร้างบารมีไปด้วยกัน บุญกุศลบารมีนี้ก็ขอให้ประสิทธิในที่ดร.แตน ลูกหลานญาติมิตร และก็กัลยาณมิตรทุกคน มีคู่ชีวิตที่ดีเป็นต้น มีโยมแม่เป็นต้นโพ และก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจเป็นกำลังใจให้ลูกหลานทุกคน ให้ทำหน้าที่ให้สำเร็จให้มีแต่ชัยชนะขอประสิทธิณสถานที่แห่งนี้ด้วยพุทธธรรมสังฆะ ขอ อะไรนะแป้งให้เราหน่อยดิ เดี๋ยวฝากไว้รูปที่หนึ่งนะ แป้งก็เหมือนเห็นเรานะ
อันนี้เรียกว่าภาพประวัติศาสตร์นะคะ วงการสงฆ์วงการเงินวงการธุรกิจนะคะ บิ๊กใหญ่ หาไม่ได้นะคะ
แล้วก็เห็นที่มาที่ชอบ ร้องไห้ แต่มาทำอะไรได้
ถ่ายในห้องสีพาสเทล
เรา
เราไม่แจ้งแถวนะ
น่ารักจังเลย น่ารักอ่ะ อยู่จะรู้สึกหวานตลอดเวลา ความเกรี้ยวกราดจะหายไป
เอา
คือต้องเด็ก พี่นั่งสิคะพี่นั่ง
แหม
ไม่ได้พี่สูงหนูก็เตี้ยไงคะ
เบี่ยงซ้าย